แต่ไม่ว่ากับใครเขาก็ดี
งั้นก็อย่าไปชอบเขาเลย ได้ไหม มาเลย กอดดีแล้วนะ ไม่ต้องร้องแล้ว
งั้น ถ้าอีกเดี๋ยวฉันอยากอ้วกอีกจะทำยังไงดี
ถ้างั้นก่อนเธอจะอ้วก บอกฉันก่อนสักคำ ฉันจะพยายามยกให้น้อยลง เธอจะได้สบายตัวขึ้น
งั้นฉันจะทำแบบนี้
ได้
แบบนี้จะได้ไม่อ้วก พี่
หืม
ฉันมีความลับ ความลับหนึ่ง ซ่อนอยู่ภายในใจฉัน
อยากจะบอกอะไรพี่ล่ะ
คือ ฉันมีคน ที่ฉันชอบแล้ว แต่เขาไม่ชอบฉัน
ใครเหรอ
ฉันบอกไม่ได้
บอกฉันก็ไม่ได้เหรอ
อืม จือจือทุกข์ใจ จือจือทุกข์ใจ
เพราะเขา คนที่เธอชอบเหรอ บอกพี่ไม่ได้จริงๆเหรอว่าเขาเป็นใคร งั้นบอกพี่หน่อย เขาเป็นคนยังไง เขาดีกับเธอไหม แบบนี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง
เป็นคน เป็น
เป็นยังไง
ไม่รู้จะพูดยังไงดี
หมายความว่าอะไร
เขาเป็นคนดี ดีกับฉันด้วย แต่ไม่ว่ากับใครเขาก็ดี ไม่ว่ากับใครก็ดี แอร์ส่วนกลาง
ทำให้จือจือทรมานใจแบบนี้เลยเหรอ ถ้าเขาเป็นแอร์ส่วนกลาง งั้นก็อย่าไปชอบเขาเลย ได้ไหม?